สวัสดีครับมาพบกับ ไรเดอร์ทรัคThailand นะครับช่องที่มีสาระและไม่มีสาระปะปนกันไปนะครับผม โอเควันนี้เรา <laughs> มาเอาหินเหมือนเดิมนะครับ หินหนึ่งนะครับเป็นขาประจำแต่ตอนนี้ได้หินแล้วนะครับวันนี้ได้ไวนะวันนี้ก็เลยมานั่งกินข้าว ครับ เขาเรียกอะไรอะต้มข่าไก่นะครับ มาครับกินข้าวด้วยกัน เดี๋ยวรีบกินรีบไปต่อนะครับเพราะว่าเผื่อจะมีหวังได้เที่ยวสองก่อนฝนตกนะครับ ขอปิดกระจกก่อน แสงมันเข้าเยอะ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวแป๊บหนึ่งนะครับผม ต้มข่าไก่ เมนูข้างทางนะครับ ทุกวันนี้มีแต่ไก่นะครับหาหมูยากจริงเพราะว่า <laughs> หมูมันแพงเนาะ หมูมันแพงจริง มีใครแบบว่าเจอร้านขายแบบว่าข้าวแกงที่เป็นหมูมั้งไหม ส่วนตัว หาไม่ได้อะทุกคน ก็คือก็มีเป็นพวก ไก่นะ แกงไก่ปิ้งไก่ ต้มยำไก่ข่าไก่นะครับ ผัดกะเพราไก่นะครับ เจอเมนูไก่ล้วนๆนะครับทุกคน กินไก่จนจะเป็นเกาแล้วนะ <laughs> ไม่เป็นก็ต้องเป็นละงานเนี้ย ข้าวของแพงจริง ช่วงนี้ใคร ลำบากอยู่ก็รัดเข็มขัดให้แน่นๆนะทุกคน ผมนี่ก็ได้ วิ่งรถได้เยอะๆข้าวห่อมาเองนะครับ แต่ซื้อกลับเอา มันจะอิ่มกว่านะครับอิ่มกว่าที่เรา ไปซื้อข้าวราดแกงนะหรือไม่ก็ ไปสั่งเป็นแบบกล่องนะกะเพรากล่องนึงอะไรเงี้ย มันก็ได้ข้าวน้อยนะทุกคน ก็ห่อข้าวมานะครับแล้วก็ซื้อกลับเอา ถ้าใครมีเวลานะครับหุง ก็โอเคนะครับถ้าใครไม่มีเวลาก็เดี๋ยวนี้มันมีหม้อเนาะหม้อไฟฟ้าเล็กๆอ่ะ พกไว้ในรถก็ได้นะครับเสียบเอาตรงที่เสียบจุดบุหรี่นะครับ แล้วมันก็หุงได้นะทุกคนลองไปหาดูใน Shopee Lazada เห็นใช้กันเยอะนะครับ ไอ้พวกที่ขับรถบรรทุกด้วยกันก็แนะนำมา แต่ส่วนตัวยังไม่เคยใช้นะครับทุกคน หรือถ้าใครใช้อยู่ก็มาแนะนำ เพิ่มเติมได้นะครับ ว่ามันใช้ดีไหม แต่เห็นหลายคนก็บอกว่าได้กินข้าวร้อนๆเนาะทุกคนก็ซื้อแต่กลับอย่างเดียว ผมว่ามันก็โอเคนะ นี่นะครับทุกคน เป็นกาแฟดำนะครับ ดำปีเลย ไม่ได้ใส่ คอฟฟี่เมดหรือน้ำตาลหรืออะไรนะครับเนี่ย ก็เอาไว้จิบยาม ง่วงๆนะครับ ผมไม่ได้กินรวดเดียวนะครับค่อยๆจิบไปนะครับเพราะว่าถ้าเรา จิบกินรวดเดียวเลยอ่ะมันจะไปทำให้เรา เขาเรียกว่าอะไรดีดรวดเดียวพักเดียวนะครับค่อยๆจิบไปนะครับ เมื่อก่อนกินน้ำ ขวดละ14 บาท15 บาทเดี๋ยวนี้ขวดละ5 บาท <laughs> แต่ถ้า5 บาทเราซื้อ2 ขวดนะ10 บาท แต่บางวันผมก็กรอกเอานะครับตามตู้นะครับบาท2 บาท แต่วันนี้ขวดไม่มีแล้ว ให้แม่บ้านเก็บไปขายนะครับ เพราะว่าผม ขวดเริ่มเก่าแล้วผมก็เอาเก็บกลับบ้านนะครับเอาไว้ขายกินเบียร์ตอนปีใหม่ <laughs> นะทุกคน วันนี้ก็ท่าทางฝน จะเริ่มตกอีกแล้วนะครับ เห็นไหมหน้ากระจกนะครับสิมๆเลยทีเดียว เป็นเม็ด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 นะครับ ครับเป็นเม็ดเม็ดเลย แล้วก็ครึ้มกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ย เมฆหนาเลยทีเดียว ท่าทางจะเอาเรื่องนะครับ <laughs> น่าจะทั้งวันนะครับเพราะว่าพายุมันเข้านะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อ นะครับ เดี๋ยว วิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมก็ช่วงนี้ก็ เรื่องเล่าเช้านี้แล้วกันนะครับ <laughs> เพราะว่า เป็นแบบว่าคุยกัน สารทุกข์สุขดิบไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับ ก็มีคำถามอะไรมาก็ถามได้นะครับจะพยายามตอบให้ได้มากที่สุดนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเรา ไปกันเลยดีกว่ายาวๆไปนะครับ ตรงนี้แยกวังขอนนะครับทุกคน นี่เวลา ตอนนี้เวลา8 โมงกว่าแล้วนะครับยังมืดอยู่เลยนะครับทุกคนดู นี่ไม่มีฟิล์มนะ มืด น่าจะครึ้มทั้งวันแหละครับวันนี้ โอเคเดี๋ยวดันยาวๆไปครับ โอเคครับทุกคน <laughs> สุดท้ายผมได้มาเอาทรายถมนะครับเพราะว่าน้ำมันกำลังมานะครับ น้ำกำลังจะท่วมนะครับผมก็เลยต้องมาวิ่งทรายถมนี้เป็นเที่ยวที่2แล้วนะครับ เที่ยวแรกไม่ได้ถ่ายไว้นะครับเที่ยว2นี่ก็รีบนะครับผม มามืดตึ๊บเลยนะครับทุกคน โอ้โห นี่เที่ยวที่3ผมแล้วนะครับ มืดตึ๊บเลยนะครับผม <laughs> วิ่งไปหาฝนพอดีนะครับ เต็มเต็ม นะครับฝนมันตกนะครับทุกคนเนี่ยตกหนักเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็มาเอาทรายนะครับผม มาเอาทรายที่ตาช่างนะครับจำบ่อไม่มีแล้วนะครับเพราะว่ามันมีคนเก็บไปหมดนะครับเพราะว่า น้ำมันจะท่วมนะครับทุกคน นี่ผมก็มาตักอยู่นะครับ มาตักอยู่ที่ข้างตาช่างนะครับผม ออกไปไม่ได้ฝนมันตกหนัก <laughs> ฝนมันตกนะครับผม คือก็รอให้เขาตักเสร็จอย่างเดียวว่าจะออกไปถ่ายก็ไม่ได้ออกไปถ่ายนะครับทุกคน นะ ก็มาเอาที่ตาช่างนะครับเนี่ย นะครับก็มาซื้อข้างตาช่างกันเลยทีเดียว อ่ะเนี่ย ฝนมาตกนะครับทุกคน นี่ก็เริ่มสาเม็ดแล้วนะครับ โอ้ โอเคเดี๋ยวรอตัก ทรายเสร็จแล้วเดี๋ยวถ้าฝนมันซายังไงเดี๋ยวผม ไปถ่ายให้ดูนะ <laughs> บนหลังกระบะ นะครับทรายถม นะครับ เอามารอวันที่27 28เนี่ยน้ำท่วมนะครับผม นะครับ ก็ในกรุงเทพก็เฝ้าระวังกันนิดนึงนะครับน้ำกำลังมานะ ส่วนช่วงข้างบนน้ำก็เริ่มมาออแล้วนะครับผมตอนนี้ก็แถวนครชัยศรี บางเลนนะครับปักธงแดงแล้วนะครับทุกคนนะ มันก็ วิกฤตแล้วแหละ นะครับผม เดี๋ยวคอยมองแต่ช่าง <laughs> นะทุกคน มองไม่เห็น โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตตักทรายก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไป รีบไปจ่ายตังค์แล้วก็ จะรีบกลับนะครับเพราะเย็นแล้วฝนก็ตกด้วยนะครับผม